สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเราค่ะโอ้ขออภัยด้วยค่ะ เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับค่ะเลยมีอาการง่วงแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ข้อดีของการใส่หน้ากากอนามัยนะคะคือป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยหาวก็ไม่ต้องปิดปากด้วยคุณผู้ชมค่ะ ว่าแต่อาการง่วงเหงาหาวนอนในภาษาใต้เขาพูดว่ายังไงอะคะเดี๋ยวมาเรียนรู้ในภาษาถิ่นบ้านเรานะคะแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดสกลนครนครพนมมุกดาหารภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเรานะคะอาการง่วงนอนในภาษาใต้เนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรเดี๋ยวไปเรียนรู้กับแม็กไตร
เวลาไปใต้แล้วจะพูดคำว่าง่วงนอนแล้วอะไรพวกนี้นะเขาจะใช้คำว่าหัวนอนหรือว่าบางพื้นที่ก็ใช้คำว่าเฮ้านอนหัวนอนหรือเฮ้านอน เฮ้ หัวนอนจังหูแล้ว เฮ้านอนจังอะไรประมาณนี้คุณผู้ชม
ขอบคุณแม็กไตรค่ะได้เรียนรู้ภาษาใต้เพิ่มอีกหนึ่งคำแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะอยากหายง่วงก็ต้องนอนอยากให้หายงอนก็แค่เอาใจ หมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายค่ะ